บทที่ 3 การบันทึกบัญชีประจำวันแสดงการรับและจ่ายสำหรับสุรากลั่นชุมชน ที่บรรจุภาชนะและปิดแสตมป์แล้วตามแบบพศ 07-02/1(2) ค่ะ จากตัวอย่างยอดคงเหลือยกมาสำหรับสินค้าสุรากลั่นชุมชน ที่บรรจุภาชนะและปิดแสตมป์แล้ว ของตัวอย่างไม่มียอดคงเหลือยกมา ผู้ประกอบการก็ไม่ต้องบันทึกบัญชีนะคะ ในระหว่างเดือนตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 10 ตามตัวอย่าง ยังไม่มีการซื้อแสตมป์และบรรจุภาชนะ ผู้ประกอบการจะต้องทำการบันทึกบัญชียอดคงเหลือยกมา โดยบันทึกยอดคงเหลือเป็น0นะคะ รายการระหว่างเดือนวันที่ 12 มกราคม มีการซื้อแสตมป์และนำไปปิดภาชนะขนาด 0.625 ลิตร จำนวน 200 ดวง ก็คือ 200 ขวด เราจะบันทึกบัญชีในบัญชีประจำวันแสดงการรับและการจ่ายสำหรับสินค้าสุรากลั่นชุมชน โดยช่องรายการให้บันทึกว่า บรรจุสุรา และขายให้นายก ในส่วนของช่องหลักฐานให้ผู้ประกอบการบันทึกตามเลขใบเสร็จที่มีการซื้อแสตมป์นะคะ และมีการขนย้ายออกให้บันทึกใบขนย้าย ตามเลขที่ใบขนย้ายของผู้ประกอบการนะคะ โดยการขนสินค้าออก ผู้ประกอบการจะต้องทำใบขนย้ายกำกับไปกับตัวสินค้าสุรากลั่นชุมชนทุกครั้งค่ะ มีการรับและบรรจุภาชนะจำนวน 200 ขวด ให้บันทึกในช่องรับจำนวน 200 ขวด และมีการขายให้นายกในวันเดียวกัน มีการจ่ายตามใบขนย้ายเลขที่ 1 จำนวน 200 ขวด ก็บันทึกในช่องจ่ายค่ะ ในส่วนของยอดคงเหลือ มีการรับ 200 ขวด และมีการจ่าย 200 ขวด ยอดคงเหลือก็จะเป็น0ค่ะ และในระหว่างเดือนตั้งแต่วันที่ 13 มกราถึงวันที่ 25 มกราไม่มีรายการเกิดขึ้น ก็ให้ผู้ประกอบการบันทึกยอดคงเหลือเป็นศูนย์นะคะ วันที่ 26 มกราตามตัวอย่างมีรายการเกิดขึ้นคือ ซื้อแสตมป์และนำไปปิดภาชนะ ขนาดบรรจุ 0.625 ลิตร จำนวน 200 ดวง เท่ากับ 200 ขวด ในช่องของรายการ วันที่ 26 ให้บันทึกบรรจุสุรา ในช่องหลักฐานให้ใส่เลขที่ใบเสร็จรับเงินที่มีการซื้อแสตมป์ รับจำนวน 200 ขวด ในระหว่างวันไม่มีการจำหน่ายก็จะคงเหลือ 200 ขวด วันที่ 27 มกราคม มีการขายสุราให้นายขอ ในช่องรายการ ให้บันทึก ขายสุรา ให้นายขอ ในส่วนของช่องหลักฐาน ให้บันทึกเลขที่ใบขนย้ายค่ะ ขายให้นายขอจำนวน 200 ขวด บันทึกในช่องจ่าย 200 ขวด ยอดคงเหลือ 200 ขวด ขายออกไป 200 ขวด ก็จะไม่มียอดคงเหลือในโรงงานค่ะ จากนั้นระหว่างวันที่ 28 ถึงวันที่ 31 ไม่มีรายการเกิดขึ้น ขั้นตอนสุดท้ายของการบันทึกบัญชีก็คือการรวมยอดรับจ่ายระหว่างเดือน ช่องรับระหว่างเดือนมีการรับจำนวน 400 ขวด ช่องจ่ายระหว่างเดือน มีการจ่ายจำนวน 400 ขวด ในช่องรวมตั้งแต่ต้นปีถึงเดือนนี้ ให้นำยอดของเดือนนี้บวกกับช่องรวมรับ ตั้งแต่ต้นปีของเดือนก่อนค่ะ จากตัวอย่างจะเป็นยอด 400 บวกกับยอดเดือนก่อนอีก 1,200 ขวดจะเป็น 1,600 ขวดค่ะ ในช่องรวมตั้งแต่ต้นปีถึงเดือนนี้ในช่องจ่าย ให้นำยอดรวมเดือนนี้ บวกกับยอดรวมตั้งแต่ต้นปีของเดือนก่อน เดือนนี้จ่าย 400 ขวด บวกกับยอดรวมตั้งแต่ต้นปีของเดือนก่อนอีก 1,200 ก็จะเป็นตามตัวอย่างก็จะเป็น 1,600 ขวดค่ะ